แม่ไม่เอาลังทำเป็นเลื่อนตรงนั้นบ้งดิไฮโปดูได้เลื่เลื่อนไม่หวานนะเนหวานบาเือวทำเป็นเลื่อนเดี๋ยวฟืดจับเลยครับจับทำเลื่อนเดี๋ยวเลไฮโปดูได้เลื่อนฟืดทำเปนเลื่อนนะทำเป็นเลื่อนนะทำเป็นเลื่อนนะ